เมื่อกี้มันกินอยู่นี่เมื่อกี้ ทุบๆบักแห้งนะ ปลาวานายนั่นนี่นะ ไปสมด ว่ามาแล้วแม่ข้อจากตัวนะแม่ เจ้าที่เจ้าทางว้าเป็ดคนนะ เป็ดสองตัว คู่หนึ่งเนาะ สองพ่อเมียเนาะเอาสามสี่ไปนี่ เอาละ ละเทศละนี่ ตัวหนึ่งละนี่ ปลาดอเร่บ่ เว้ยปลาดอเร่น้อย ว้าตัวน้อยโพด นี่ โอ้ย มีละมีปลาเราอยู่นี่นะ นี่ ปลาตัวน้อย ได้ตัวหนึ่งละ ปล่อยคือเก่ามันน้อยโพด นี่ ไอ้ตัวหนึ่งนี่ กินวอลลี่ได้ไว้เลย นี่ แต่ว่ามันน้อยหลาย แล้วเนาะ นี่ ไปแล้วเอาปิดหน้ากระบอกไปแล้ว โอเคไปดิ ยังไม่ยอมไปนะ ไปเลยแม่ ไป โอ้ยไปละ ตัวน้อยดิ อ๋อปลาไผ่น้อย มันขี้ลายแท้ น้อยโพด บุญนี่เนาะ <laughs> เทวดากู หอยมากเนาะปลาอันได้ว่าเนี่ยเนาะ นี่ มันลูกมันล่ามันนะนี่ป่านี่นะ โอ้ยมันขีบปดก็บ่ได้มาบัดนี้ ขีบปเบ็ดได้ใช่ ขีบปเบ็ดก็เบิดเลย บ่ขีมก่อน ทำธรรมดาแล้วนะ อยู่แค่ท่านมีแต่ป่าวันอายปากกาอยู่แค่นั้นนะ ถ้าน้ำมันนี้แห้งหมดเอง คนมาตึกอยู่แค่นี้พี่อยู่บนลุ่มๆนี้ แกงไปหั่นเป็นมังหินคือว่าเมื่อกี้นั่นแหละ ในหั่นมีแต่ป่าวันอาย กินปั๊บแล้วแม่นพลดกินปั๊บแม่นพลดอยู่บนหั่นนะ แต่อยู่แค่นี้มันป่าไผ่ ไปแค่พุ่นมันป่าปากพุ่นนี้มันป่าดุกอยู่พุ่นนะอยู่เจ๊พุ่นนะ บางเทื่อก็ป่าวันอ้ายปนกันอยู่หั่นมันแฮบป่าน้อยอยู่ก็ อยู่บนมีดน้อยๆหั่นนะ แต่ว่าเคสนี้นะดีที่สุดเลยมัน บนนี้แหละ บนเบ็ดไปตกหั่นแหละ อากาศมันก็ดีเป็นยังมียุงเสื้ออยู่นะยุงหลายขนาด ธรรมดามันก็ฟ้าแดดแต่บ่มียุง ป่าบ่กินเบ็ด ยุงมันกินคน อ๋อบ่เป็นหยัง คอยตึกไปนี่แหละเนาะ จะได้ป่าตัวใหญ่ๆให้ตามผู้ชมเบิ่งนี่ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่เทื่อๆได้ปลาว่าตัวนึงก็40ปลายเซนติเมตรแล้วก็42เซนติเมตรเนาะ แต่ว่าคาดว่าต่อไปเนี่ยมันอาจจะได้ สู้กันนั้น นี่ เอาลงไป น้ำแห้งแล้วน้ำมันบ่สามารถขี่ขึ้นไปถึงพื้นได้ธรรมดาขี่ไปจ้อยจะแย่พื้นบนดอนเท่านั้น ว้าว doré noir ปลา doré noir เอาแล้วเอาแล้ว ว้าว โอ้ <laughs> ไปมา บ่เป็นหยังปล่อยมันคือเก่า